รองเท้าหลุด
ไอ้หนูไงลูก ฮะ ทำมันยังไง ไอ้หนูขับอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะลูก
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย แล้วใครเนี่ยหน้าเหมือนฉันเลยเนี่ยใครเนี่ย
เกเป็นใคร
อะใครเนี่ยเฮ้ยตื่นยังวะฝันหรือเปล่าวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยตายแล้วโอ้ยกลับบ้านจะกลับบ้าน ใครเนี่ยหน้าเหมือนฉันเลยเนี่ยใครเนี่ย โอ้ยจะกลับบ้าน
เธอเป็นใครเนี่ย
เราเป็นใครทำไมหน้าเราเหมือนกันเลยอะ
ไม่รู้ว่าสิ
ทำไมหน้าเหมือนกัน หืม ทำไมถึงหน้าเหมือนกัน
ไปคิวอะค่ะ
หรือว่าเราเป็นฝาแฝดกัน หืม เธอชื่ออะไรอ่ะ
พุตาน
เธอชื่อพุตาเหรอ อืม ฉันชื่อพุจีบแล้วกัน หาทางกลับบ้านกันก่อนดีกว่าเราปะ เรามาที่นี่ที่ไหนเนี่ย
จับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
อืมกลับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดินชมวัดก่อนนะที่นี่คือโบราณสถานวัดชัยวัฒนารามนี่ก็เราโผล่มาแล้วตรงนี้นี่เนาะไปเดินชมวัดกันก่อน
จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิต ผูกพัน
ลิขิตฟ้าลิขิตใจ
ให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กัน คู่เธอ จะชาตินี้จะชาติไหน
ชาตินี้ ชาติไหน
หัวใจ รักเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน ลิขิตฟ้าลิขิตใจ ให้ จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิต ผูกพัน
ลิขิตฟ้าลิขิตใจ
ให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กัน คู่เธอ จะชาตินี้จะชาติไหน
ชาตินี้ ชาติไหน
หัวใจ รักเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิตผูกพัน ลิขิตฟ้าลิขิตใจให้รักเธอ
กลับยังไงล่ะเนี่ย
นั่นไงพุทธจีบเรือ
เอ้ย ได้เรือแล้วนั่งเรือกลับกรุงเทพกันแล้วไป รอด้วยรอด้วย
รอด้วย ไงบ้างคะพุท พุทจีบกับพุทธกะละมังเฮ้ย
เฮ้ย กาลเกตกะละมังเฮ้ย
เฮ้ย
ยังไงกันล่ะเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะละครเรื่องนี้ที่พวกเราเล่นกัน
ผมลิขิต
พรหมลิขิต เราพามา
ช่องสามสามนะคะ
<laughs> โปรโมทให้เขาเสร็จสรรพเลย เป็นยังไงบ้างคะเราพามาเดินชมวัดชัยวัฒนารามนะคะที่นี่จังหวัดอยุธยานะคะเพื่อนๆชอบกันไหมคะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้แล้วนะคะบ๊ายบาย
จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิต ผูกพัน
ลิขิตฟ้าลิขิตใจ
ให้รักเธอรักชั่วนิรันดร์กลับมาคู่กัน คู่เธอ จะชาตินี้จะชาติไหน
ชาตินี้ ชาติไหน
หัวใจ รักเธอ
คุณยายคะที่นี่ที่ไหน
อะไรนะหนู
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่อะเหรอที่เนี่ยวัดชัยวัฒนารามลูก อยุธยาและเอ็งมาจากไหนล่ะเนี่ยแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย เอ็งมาจากที่ไหน
อยุธยาอยุธยาค่ะ
ไม่ใช่ น่าต้องบอกหนูมาจากกรุงเทพค่ะ <laughs> บอกสิ
หนูมาจากกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ ที่ไหนอะค่ะไม่รู้จัก
อืม
กรุงเทพ เองนี่วิปลาสไปแล้วเนี่ย ข้าว่าเองวิปลาสไปแล้วนะเนี่ย เออ เออข้าไม่คุยกับเองละ